สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการประทับใจไทยแลนด์กันอีกแล้ว ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่จะพาคุณท่องเที่ยว ชมความประทับใจในสถานที่ต่างๆ และวันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่จังหวัด kanchanaburi กับสามสาวอาลิเซ่ผู้มีบุคลิกที่แสนจะเท่และมีสไตล์ และภารกิจในครั้งนี้มาพร้อมกับสายฝนอันโปรยปราย ถึงแม้ฝนจะตกแต่ภารกิจของเราก็ยังต้องดำเนินต่อไป
ภารกิจมีอยู่ว่า
ตามหาคนของอดีต E-Fuller Royal Artillery Gunner ที่สุสานเขาคือใคร
เออ คนนี้เขาเป็นใครเนอะ
เขาต้องเป็นนายปืนเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแน่ๆเลย
ใช่ไหม gunner
เออใช่
เนาะ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาบุคคลสำคัญคนนี้ให้เจอที่สุสาน
ใช่
สุสานดอนรักหรือสุสานสหประชาชาติที่คนทั่วไปในแถบนั้นนิยมเรียกสุสานนี้ว่าป่าช้าฝรั่งเป็นสุสานขนาดใหญ่ที่อยู่บนพื้นที่ถึงสิบเจ็ดไร่ และที่นี่เป็นที่บรรจุศพเชลยศึกถึง หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลุมที่เสียชีวิตระหว่างการสร้างทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้ และเมื่อได้เข้ามาในสุสานก็จะเจอกับบรรยากาศที่เงียบสงบและร่มรื่นอากาศเย็นสบายพื้นที่ของหลุมฝังศพได้รับการตกแต่งไว้อย่างเป็นระเบียบสวยงามเห็นแล้วทำให้นึกถึงหลุมฝังศพทหารในหนังฝรั่งยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ เหนือหลุมฝังศพทุกหลุมจะมีแผ่นทองเหลืองจารึกชื่ออายุประเทศของผู้เสียชีวิต บรรทัดสุดท้ายเป็นคำไว้อาลัยอย่างโศกเศร้า และในทุกปีจะมีวันรำลึกถึงผู้เสียชีวิตเฉพาะบางชนชาติ ถึงแม้ฟ้าฝนจะไม่เป็นใจเม็ดฝนที่โปรยปรายก็ไม่ทำให้สามสาวล้มเลิกภารกิจแต่อย่างใดช่วยกันตามหาบุคคลในภารกิจกันอย่างไม่ย่อท้อ
เจอแล้ว
ไหน นี่ไง E-Fuller เจอแล้วจริงด้วย
โอเค
Sleep on, be loved and take your rest
gunner นี่ก็คือคนที่ยิงปืนใช่ปะ
ใช่เป็นเลยก็ต้องขอไว้อาลัยให้กับทหารทุกๆท่านที่นี้
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมขอปรบมือให้กับความพยายามของสามสาวอาลิเซ่กันดังๆหน่อยครับ มาถึง kanchanaburi ทั้งทีถ้าไม่ได้ทานอาหารบนแพจะเรียกว่ามาถึง kanchanaburi ได้ยังไงล่ะครับสามสาวอาลิเซ่ได้รับเกียรติจากพันเอกพิเศษสุรินทร์จันเพียรนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว kanchanaburi ได้ให้เกียรติมาเป็นผู้แนะนำอาหารในครั้งนี้ครับ
ถ้ามาช่วงนี้ช่วงฤดูการกินเจเทศกาลกินเจเรามีเห็ดโคนที่อร่อยมาก อันนี้เป็นเห็ดโคนครับครับ เราก็ยังมีตอนนี้เป็นกุ้งแม่น้ำอบพริกไทยดำลำดับต่อมาอันนี้ก็จะเป็นยำตะไคร้ปลาสลิดอันนี้ก็ลูกค้าชอบมากนะครับต่อมาก็เป็นปลาแรดคั่วพริกเกลือนะครับก็เป็นสูตรใหม่คั่วพริกเกลือและสูตรไทยด้วยนะครับต่อไปด้านนู้นริมนู้นก็เป็น ปลาช่อนโบราณก็ลูกค้าจะนิยมสั่งทานเพราะนอกจากปลาเป็นอาหารเป็นโปรตีนที่ดีแล้วย่อยง่ายเนี่ยก็ยังมีผักนะครับทานผักไปได้ประโยชน์เรื่องของสารอาหารจากผักซึ่งมีวิตามินเยอะนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสอบถามสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัด kanchanaburi และทานอาหารอร่อยๆอย่างนี้ โทรสอบถามข้อมูลได้ที่ call center ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หนึ่งหกเจ็ดสอง ได้เลยทันทีครับ การเดินทางของสามสาวในครั้งนี้ก็ทำเอาลืมไม่ลงเลยทีเดียว กับสถานที่ที่แปลกใหม่ อาหารที่แสนจะอร่อย เมืองไทยยังมีที่เที่ยวอีกมากมายที่รอให้คุณได้เข้าไปสัมผัส และประทับใจกับสิ่งที่ได้พบเห็น สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ